สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เคยสัมภาษณ์คุณกนวีน่าจะตอนที่ทำงาน ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ซึ่งตอนนั้นทำเรื่องผู้ลี้ภัยนะคะ แล้วก็ได้คุยกันเรื่องของการทำงาน
อืม
ซึ่งตอนนั้นคุณกนวีทำเรื่องของอยู่ที่สุดานใต้ใช่ไหมคะ
ครับครับ
แต่วันนี้เปลี่ยนบทบาทแล้วนะคะ เราคุยกับคุณกนวีสืบแสงเลขาธิการพรรคเป็นธรรม จากบทบาทนักมนุษยธรรมนะคะ ทำงานเรื่องผู้ลี้ภัยมาตอนนี้มาเป็นนักการเมืองแล้ว ทำไมถึงตัดสินใจ เปลี่ยนนะคะ งานจากงานด้านมนุษยธรรมมาเป็น
อืม
มาทำงานการเมืองล่ะคะ
จริงๆจะบอกเปลี่ยนโดยตรงเลยก็ไม่ใช่นะครับคือการทำงานการเมืองณปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ยมันก็เหมือนการทำงานทางด้านมนุษยธรรมนั่นเองนะครับเพราะว่าเราที่เราเห็นว่าการเมืองไทยเนี่ยมันมีระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเปลี่ยนแปลงมา เก้าสิบเอ็ด ปีแล้วแต่มันก็ไม่มีหลักรากฐานของระบอบประชาธิปไตยอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงขั้นวิกฤตแล้วล่ะผมผมมองตรงนั้นนะครับว่าการทำงานกับสถานการณ์ฉุกเฉินการทำงานทางด้านมนุษยธรรมเนี่ยเราทำงานเพื่อคนที่เขา เหมือนกับ เขาหนีตายอะฮะคือหนีตายมาแล้วเขาจะยืนอยู่ได้ไงด้วยตัวเขาเองเราก็ไปช่วยเขาให้ความคุ้มครองระหว่างประเทศกับเขาเขาสามารถยืนด้วยขาตัวเองได้ประเทศไทยฉันใดก็ฉันนั้นประเทศไทยเหมือนกันคือระบอบการเมืองการปกครองเราเนี่ยมันก็เหมือนกับรากที่มันไม่ไม่มั่นคง เก้าสิบเอ็ด ปีมันก็ยังงอนแง่นอยู่สถานการณ์ฉุกเฉินของเราก็คือว่าประชาชนตอนนี้ณปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเมืองของเราเนี่ยทำให้ประชาชนไม่สามารถอยู่ดีกินดีได้ ทำให้เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินก็เลยเปลี่ยนงานจากเปลี่ยนแค่สำนักงานจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติมาลงเล่นเป็นบทบาทนักการเมืองและจะมาทำแก้ไขปัญหาวิกฤตตอนนี้ที่ประเทศไทยเราต้องการคนเข้ามาครับผมจะนำหลักการทางด้านมนุษยธรรมเนี่ยมานำการเมืองให้ได้
อืม อันนี้เลยเป็นเหตุผลที่มาเลือกพื้นที่ในการทำงานการเมืองในจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือเปล่าคะ
หนึ่งในนั้นครับหนึ่งในนั้นเนื่องจากว่า หลักสำคัญเลยเนี่ย ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราเนี่ยตอนนี้ที่เราพูดเราได้ยินกันอยู่นะครับเรื่องเกี่ยวกับสันติภาพที่เกิดขึ้นสถานการณ์ความมั่นคงต่างๆที่เกิดขึ้นแต่จริงแล้วถ้าเรามองไปลึกๆเนี่ยมันเป็น มันเป็นเรื่องของสันติภาพของประชาชนสิทธิเสรีภาพของประชาชนแล้วก็ประชาชนไม่มีพื้นที่ในการแสดงออกโดยเฉพาะในเรื่องการเมืองอัตลักษณ์ที่ประชาชนในพื้นที่เนี่ยพยายามจะแสดงออกเนี่ยเขาไม่สามารถมีพื้นที่สาธารณะที่เขาแสดงออกได้มันเป็นการปิดกั้นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของการเป็นมนุษย์เกิดขึ้นจากหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการกดทับซ้อนของกฎหมายไม่ว่าการเป็นการกดทับซ้อนของรัฐราชการที่ไม่ยอมให้ประชาชนมีพื้นที่ในการแสดงตัวตนของเขาเองอันนี้แหละครับเป็นพื้นเป็นเป็นเหตุผลเหตุผลหนึ่งที่ผมอยากใช้ความรู้ความสามารถที่ได้ไปออกไปทำงานในเวทีระหว่างประเทศในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานด้านมนุษยธรรมและรวมไปถึงการช่วยการสร้างสันติภาพที่เกิดขึ้นโดยการนำหลักมนุษยธรรมและงานทางด้านมนุษยธรรมเนี่ยมาช่วยการสร้างสันติภาพพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่เราต้องการสันติภาพที่เกิดขึ้น
อืม อื แต่พรรคเป็นธรรมนี่ก็เป็นพรรคใหม่นะคะ ก็อาจจะไม่เคยมีสสอาจจะอ่าจริงๆเป็นเป็นพรรคใหม่มากเอ่อแล้วก็ก่อนหน้านี้เหมือนคุณกนวีก็เคยไปเอ่ออยู่ที่พรรคไทยสร้างไทยใช่ไหมคะแต่ว่าเหตุผลอะไรทำไมถึงเลือกพรรคเป็นธรรม
ครับครับ
ทั้งๆที่ก็เป็นพรรคเล็กพรรคใหม่ด้วยค่ะ
คือเหตุผลที่เลือกพรรคเป็นธรรมนะฮะคือผมอยากจะแสดงให้เห็นว่าเป็นพรรคใหม่จริงๆครับเป็นพรรคที่ไม่มีสสอยู่ในสภาเลยอันนี้เป็นครั้งครั้งแรกนะครับที่พรรคเป็นธรรมเราลงสนามศึกเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ที่เลือกพรรคนี้ผมอยากแสดงให้ทุกคนเห็นว่า ถึงแม้จะเป็นพรรคเล็กๆเนี่ยถ้าผมคนอย่างผมคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มี background ทางด้านการเมืองมาเลยคือไม่มีนักการเมืองไม่ใช่เป็นครอบครัวนักการเมืองแต่สามารถไปทำงานการเมืองได้ทำการเมืองภาคประชาสังคมทำการทำการเมืองภาคภาคประชาชนให้ได้เนี่ยก็แสดงว่าการเมืองไม่ใช่สิ่งไกลตัวทุกคนสามารถเข้าถึงการเมืองได้ทุกคนสามารถเข้ามีส่วนร่วมทางการเมืองได้ อันนี้เป็นเหตุผลที่ผมมาเลือกรับพรรคเป็นธรรมและอีกอย่างพรรคเป็นธรรมให้โอกาส คนรุ่นใหม่นะครับคนภาคประชาสังคมเข้ามากำหนดยุทธศาสตร์และนโยบายของพรรคเพื่อจะนำไปสู่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในระบอบรัฐสภาในในนิติบัญญัติในฝ่ายนิติบัญญัติ
อืมค่ะก็แสดงว่าคือที่เลือกพรรคนี้เพราะว่าโอเคได้ทำงานได้คิดยุทธศาสตร์ได้คิดนโยบายหรือได้ทำอะไรที่สามารถผลักดันแนวคิดของตัวเองได้อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับก็เปิดโอกาสนะครับพรรคนี้พรรคเป็นธรรมเปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมอุดมการณ์ในการทำงานการเมืองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเราก็ให้เปิดโอกาสทุกคนนะครับคือไม่ว่ากลุ่มก้อนทางด้านไหนแล้วก็มีอุดมการณ์ที่จะมี การพัฒนาในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยเกิดขึ้นเขาจะเปิดหมด
อืม
ผมก็เป็นคนคนหนึ่งเป็นกลุ่มคนอีกกลุ่มคนหนึ่งที่มีกลุ่มการทำงานทางด้านการเมืองในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราเนี่ยก็ก็คุยกับทางหัวหน้าพรรคผู้บริหารพรรคเปิดโอกาสครับในการที่สร้างสรรค์การเมืองใหม่ๆให้เกิดขึ้นถ้ามีคนไหนก็ตามกลุ่มไหนก็ตามที่อยากจะเข้ามาร่วมกับพรรคเป็นธรรมเราก็ยังเปิดนะครับมีเปิดโอกาสเปิดพื้นที่สาธารณะให้กำหนดทิศทางในตัวนโยบายและยุทธศาสตร์ในการทำงานการเมือง
ค่ะซึ่งกลุ่มที่มาทำงานด้วยก็คือกลุ่มที่เอ่อเคยทำงานกิจกรรมอยู่ที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เลยเลือกที่จะเอ่อส่งผู้สมัครในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับกลุ่มนี้เรียกว่ากลุ่มปาตานีบารูนะครับกลุ่มน้องๆเนี่ยเป็นกลุ่มที่เป็นนักกิจกรรม เคลื่อนไหวทางด้านภาคประชาสังคมทำงานทางด้านการเมืองอยากจะมีการมีพื้นที่ในด้านการเมืองของกลุ่มภาคประชาสังคมให้เกิดขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเรียกว่าปาตานีเสียมากกว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะปาตานีมันรวมไปหลายๆอย่างครับทั้งวัฒนธรรมสังคมศาสนาวิถีการดำรงชีวิตไม่ได้หลายๆคนมองว่าปาตานีเนี่ยเป็นคำที่ น่ากังวล ในโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวความมั่นคงแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากังวลไม่ใช่ threat ไม่ใช่ภัยคุกคามทางด้านความมั่นคงนะครับจริงๆอยากจะบอกให้ทุกท่านทราบว่าคำว่าปาตานีเนี่ยเป็นการส่งเสริมเรื่องอัตลักษณ์เป็นการส่งเสริมให้ประชาชนมีพื้นที่ในการที่จะแสดงออกว่าตัวตนของเขาคือใครเราไม่ควรจะปิดกั้นพื้นที่และที่ผู้คนจะแสดงตัวตนได้
นี่ก็เลยเป็นที่มาของการที่ประกาศที่จะปักธงนะที่จะเป็นตัวแทนของคนปัตตานี
ใช่ครับคือพรรคเป็นธรรมเลยเป็นพรรคเล็กจริงๆนะฮะพรรคเล็กพรรคการเมืองเล็กในประเทศไทยแต่พรรคเป็นธรรมจะแสดงให้เห็นว่าเราจะเป็นพรรคที่ยิ่งใหญ่ของคนปัตตานีทำโดยคนปัตตานีและทำเพื่อคนปัตตานีเพราะว่าผู้สมัครทุกคนที่เราจะส่งลงสนามศึกเลือกตั้งคราวนี้เป็นลูกหลานชาวปัตตานีคือในสามจังหวัดยะลานราธิวาสและปัตตานีรวมถึงสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาด้วยเราจะเอาลูกหลานของคนปัตตานีเนี่ยมาแสดงให้เห็นว่าพื้นที่ของเราคืออะไรอัตลักษณ์ของเราคืออะไรและจะนำการจะนำสันติภาพกลับมาได้อย่างไร
อืมซึ่งเอาตรงเนี้ยเหมือนการเมืองเชื่อมเรื่องของการสร้างสันติภาพ ซึ่งก็เป็นนโยบายหนึ่ง
ครับของของพวกเราเนี่ยจะเรียกว่าสันติภาพที่กินได้หลายๆคนมองครับเรื่องสันติภาพเป็นสิ่งไกลตัวนะครับว่าโอ้โหมันต้องเกิดที่ซีเรียต้องเกิดที่อัฟกานิสถานเป็นการสร้างสันติภาพที่เกิดขึ้นในซูดานใต้ที่ผมไปทำงานแต่จริงๆมันไม่ใช่ประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทั่วประเทศนะครับไม่ใช่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าปัตตานีเองเรายังไม่มีสันติภาพที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงประชาชนยังกินไม่อิ่มและนอนยังไม่หลับเพราะว่าทุกคนยังต้องมียังยังต้องการที่จะ ทำมีการพัฒนาด้านเศรษฐกิจให้เกิดขึ้นพอตอนนี้ทุกคนไม่สามารถประกอบภารกิจเศรษฐกิจต่างๆนานาได้เนี่ยทุกคนก็นอนไม่อิ่ม กินก็ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่นอนก็ไม่อิ่มนอนก็ไม่หลับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางของเราเนี่ยก็เลยที่จะมีการ สร้างนโยบายในเรื่องสันติภาพที่กินได้ สันติภาพที่กินได้ถ้าผมจะสามารถขยายความได้คือในสมัยก่อนประเทศไทยเราเนี่ยในการแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติตั้งแต่ฉบับที่สี่นะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบเมื่อสี่สิบหกปีที่ผ่านมาประเทศไทยเราเน้นเรื่องการพัฒนาเชิงพื้นที่คือกำหนดโดยมีการกำหนดจากส่วนกลางคือภาคภาครัฐเนี่ยเป็นคนกำหนดว่าพื้นที่ไหนจะมีการพัฒนาอะไรและจะพัฒนาอย่างไรโดยที่ไม่มองคนในพื้นที่เลยนะครับตอนนั้นแน่นอนครับเป็นการสร้างรัฐให้เกิดขึ้นก็จำเป็นจะต้องมีคนจากส่วนกลางมีคนที่มีความรู้ความสามารถมี skill ต่างๆนานาที่จะช่วยพัฒนาเรื่องนโยบายและแผนพัฒนาให้เกิดขึ้นแต่ณปัจจุบันนี้ทรัพยากรบุคคลทรัพยากรชุมชนทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ทุกพื้นที่ของประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะประกาศที่จะกำหนดทิศทางของตัวเองให้เกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นทิศทางด้านการเมืองไม่ว่าจะเป็นทิศทางด้านเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะเปลี่ยนแปลงการพัฒนาให้เกิดจากประชาชนเป็นศูนย์กลางให้ได้คือถ้าประชาชนเป็นศูนย์กลางเป็นใจกลางในการคิดทิศทางกำหนดทิศทางของตัวเองอันนี้แหละครับจะเป็นการพัฒนาที่ถูกต้องและจะสร้างสันติภาพที่กินได้จริงๆ
อืมจริงๆคนก็มองเอ๊ะอ่าคำว่าสันติภาพเนี่ยมันเป็นนโยบายที่เป็นนามธรรมหรือเปล่าว่าตอนนี้อ่าหลายคนก็อ่ามองถึงเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะการการที่คำเหล่านี้มันจะเป็นคำที่อ่าเป็นนโยบายที่มันจะเกิดขึ้นได้จริงไหมอะค่ะ
อืม อืม ครับอย่างหลายๆคนบอกว่าเป็นวาทกรรมนะครับเป็นแค่คำพูดที่มันสวยหรูสันติภาพที่กินได้ถ้าจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับของพื้นที่ที่ที่ทางพรรคเป็นธรรมเราให้ความสำคัญอย่างเช่นพื้นที่จะนะ
อืม
ในเรื่องการสร้างนิคมอุตสาหกรรมจะนะ
อืม
อันนี้เป็นการพัฒนาเชิงพื้นที่ที่รวมกับการพัฒนาเสริมเพื่อเสริมความมั่นคงใช้กำหนดทิศทางในการสร้างนิคมอุตสาหกรรมจะนะขึ้นมาโดยที่มีความคิดว่าจะได้สร้างโอกาสสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ให้มากขึ้น ลืมอย่างเดียวครับลืมการที่ถามคนเจ้าของพื้นที่ว่าคุณต้องการไหมและการสร้างนิคมอุตสาหกรรมจะนะเนี่ยมันจะไปกระทบการดำรงชีวิตของประชาชนอย่างไรบ้างทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ไม่ว่าเป็นทรัพยากรชายฝั่งทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลก็จะถูกผลกระทบของการสร้างนิคมอุตสาหกรรมจะนะ คือคือถ้าเอาประชาชนเป็นศูนย์ศูนย์กลางก่อนนั่งคุยกับเขาทำ เอส อี เอ ทำเรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์การประเมินผลกระทบทางด้านสภาพแวดล้อมในเชิงยุทธศาสตร์โดยเอาประชาชนในเจ้าของพื้นที่มานั่งคุย
อืม
มานั่งถามว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องการไหมกำแพงกันคลื่นอย่างเงี้ยครับคุณต้องการไหมในเรื่องเกี่ยวกับการจัดสร้างนิคมอุตสาหกรรมจะนะคุณต้องการไหมในการสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวลมันมีผลกระทบอะไรบ้างกับตัวผู้คนถ้าถ้าถ้าประชาชนเจ้าของพื้นที่เจ้าของอำนาจที่แท้จริงเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการคุณก็ต้องฟังนะส่วนกลางเป็นแค่ฝ่ายอำนวยความสะดวกฝ่าย support ให้ประชาชนเนี่ยมีการพัฒนาอย่างถูกต้องตามวิถีการดำรงชีวิตและมองไปสู่อนาคตว่ามันจะพัฒนายังไงร่วมกัน
อืม ค่ะ ซึ่งตรงนี้มันก็เหมือนกับไม่ได้เป็นแค่นโยบายเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้น แต่มันก็หมายถึงเรื่องของ เอ่อ สันติภาพกินได้ที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับเรื่องของการพัฒนาเรื่องของเศรษฐกิจของปากท้องของประชาชนด้วย
ครับใช่ครับทั่วประเทศครับทั่วประเทศคือที่เราพูดเสมอเวลายกตัวอย่างจะยกในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือปัตตานีเพราะว่าพรรคเป็นธรรมเราปักธงที่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการต่างๆที่เราพูดออกไปเสนอไปต่อต่อสู่สาธารณะก็จะเป็นนโยบายที่เรามาจากปัตตานีแต่จริงๆแล้วนโยบายที่เราเสนอเป็นนโยบายแบบครอบคลุมนโยบายที่สามารถปรับใช้ได้ทั่วประเทศไม่ว่ากรุงเทพมหานครเองก็ตามก็ต้องถามเขาครับถ้าอยากจะมีการจัดการชุมชนอย่างไรเนี่ยคุณก็ต้องไปถามชุมชนคุณไม่สามารถบอกว่าผมเป็นผู้ว่านะผมจะทำอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
ท่านคงไม่ทำหรอกครับท่านผู้ว่ากกทมณปัจจุบัน ถ้าอยากจะสร้างโรงเรียนอย่างที่ภาคเหนือ คือคุณก็ต้องไปถามคนการศึกษาของคุณเป็นอย่างไร
อืม
คุณต้องการการศึกษาอย่างนี้ไหมมันสอดรับกับวิถีการดำรงชีวิตของคุณไหมเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราก็เช่นกันต้องไปถามเขาครับว่าอัตลักษณ์ต่างๆที่คุณมีอยู่ณปัจจุบันเนี่ย
อืม
คุณคุณพอใจไหมถ้าจะเรียกถูกถูกเรียกว่าคนอีสาน
อืม
คือผมว่าหลายๆคนไม่พอใจนะไปการอีสานการที่พูดว่าอีสานเนี่ยหลายๆคนจะไม่พอใจบอกว่าจะไปกำหนดเขาได้ยังไงตอนนั้นการพัฒนาที่คุณบอกว่าฉันเป็นคนอีสานเนี่ย
อืม
ฉันไม่ใช่คนอีสานนะฉันเป็นคนล้านช้างฝั่งขวาของลุ่มแม่น้ำโขง
อืม
คือคือยังมีเรื่องวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกัน
อืม
แต่เผอิญว่าการพัฒนาเนี่ยมันไปครอบคลุมจากส่วนกลางไปสู่
อืม
ส่วนภูมิภาคซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคเป็นธรรมนโยบายที่ออกมาทั้งหมดจะสามารถปรับใช้ได้ทั่วประเทศ
อืม ค่ะ เห็นตอนนี้ใน สาม จังหวัดเองตามท้องถนนก็เริ่มเห็นป้าย อ่า พรรคเป็นธรรมมาหาเสียงพร้อมการประกาศนโยบาย เช่น อ่า การยกเลิกกัญชาเสรี การยกระดับ อ่า เอ่อการสันติภาพเป็นร้อยแห่งชาตินะหรือเช่นเอ่อเรื่องของเอ่อยกเลิกกฎหมายพิเศษใช่ไหมคะนี่นโยบายหลักๆคืออะไรบ้างของจังหวัดชายแดนภาคใต้คะ
ครับ คือที่ที่คุณฐปณีพูดมานะครับก็จะมีอันแรกเนี่ยคือการยกเลิกกฎหมายพิเศษแน่นอนครับว่ากฎหมายในที่ภาคใต้เนี่ย มันมีทั้งหมดรวมกันสี่กฎหมายมีทั้งพรบความมั่นคงพระราชกำหนดฉุกเฉินมีทั้งกฎอัยการศึกและก็กฎหมายปวิอาญาทั่วๆไป
อืม
การกดทับของ ตัวบทกฎหมายต่างๆที่เขาเรียกว่ากฎหมายพิเศษเนี่ย มันทำให้ประชาชนไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างปกติสุขได้ กฎหมายต่างๆมีการริดรอนสิทธิของขั้นพื้นฐานการเป็นมนุษย์อยู่แล้วการการสร้างกฎหมายขึ้นมาก็ทุกคนยอมรับครับว่าสร้างความสงบสุขให้เกิดขึ้นในในชุมชนเพียงแต่ว่าทุกคนยอมรับบนพื้นฐานที่ว่าสิทธิขั้นพื้นฐานเนี่ยจะไม่โดนกระทบมากนัก
อืม
แต่กฎหมายที่ออกมาณปัจจุบันในพื้นที่ปัตตานีกฎอัยการศึกยกตัวอย่างเช่นคือสามารถที่จะไปจับกุมคุมขังคนได้โดยที่ไม่ต้องออกหมายศาล คือไปจับได้เลยขังเจ็ดวันต่อด้วยพระราชกำหนดฉุกเฉิน
อืม
ขังต่ออีกสามสิบวันโดยที่ไม่ต้องพบศาล สามสิบเจ็ดวันหลังจากนั้นก็สามารถต่อไปเรื่อยๆคนสามารถถูกริดรอนสิทธิได้ไปทั้งหมด
อืม
เราก็เลยคิดว่า ถ้าเราอยากจะมีสันติภาพให้เกิดขึ้นจริงๆ
อืม
คุณต้องทำให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ปลอดจากกฎหมายพิเศษต่างๆกฎอัยการศึกไม่จำเป็นต้องประกาศที่นี่ไม่มีอริราชศัตรูของประเทศไทยเกิดขึ้นไม่มีการสงครามเกิดขึ้นยกเลิกเถอะยกเลิกหมายถึงยกเลิกการประกาศแต่คงเก็บไว้สงวนไว้ถ้าหากมีอริราชศัตรูเข้ามา
อืม
พระราชกำหนดฉุกเฉินก็ไม่ควรที่จะต่อยอดมาทั้งหมดสิบแปดปีต่ออายุไปเรื่อยๆสิบแปดปีแล้วจะต่อไปถึงเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นคุณสามารถต่อได้ถ้ามีเหตุผลเพียงพอ
อืม อืม อืม
ตอนนี้ไม่จำเป็นพรบความมั่นคงคงคงไว้เพียงแต่ว่าบางพื้นที่ที่มีความจำเป็นจริงๆเท่านั้น
อืม
และคนที่จะใช้กฎหมายไม่ว่าจะเป็นพรกฉุกเฉินพรบความมั่นคงควรจะเป็นพลเรือนและตำรวจมากกว่าที่ทหารจะเป็นคนนำเพราะทหารเนี่ยคุณก็มีกฎอัยการศึกอยู่แล้วคุณมีหน้าที่คุณมีฟังก์ชันที่แน่นอนป้องกันอริราชศัตรู
อืม
ป้องกันตามแนวชายแดนครับไม่ใช่ภายในประเทศไม่ใช่เดินใส่ชุดทหารถืออาวุธครบมือเดินเข้ามาภายในประเทศไม่ได้ต้องเปลี่ยนแปลงให้ได้นั่นคือกฎเป็นนโยบายอันแรกของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเจรจาสันติภาพต้องขึ้นไปสู่จุดสูงสุด ที่ผมไปทำงานในงานมนุษยธรรมในเวทีระหว่างประเทศในการให้ความช่วยเหลือ การสร้างสันติภาพโดยใช้มนุษยธรรมนำหน้า
อืม
ผมยังไม่เคยเห็นว่าการเจรจาสันติภาพจะสำเร็จลุล่วงได้
อืม
โดยมีฝ่ายสองฝ่ายคู่เจรจาที่ถืออาวุธ และจะทำให้สันติภาพเกิดขึ้นเป็นไปไม่ได้ครับจะทำได้แต่ก็แค่เป็นการลดความรุนแรงการลดจำนวนการปะทะเท่านั้นเองที่คู่เจรจาที่ถืออาวุธทั้งสองฝ่ายสามารถคุยกันได้แต่ไม่ใช่สันติภาพที่ยั่งยืน
อืม
สันติภาพที่ยั่งยืนต้องมาจากประชาชน ต้องมีผู้แทนภาคประชาสังคมที่เป็น ผู้แทนจริงๆนะฮะไม่ใช่ผู้แทนจัดตั้ง
อืม
ผู้แทนประชาสังคมที่จัดตั้งไม่ถือว่าเป็นผู้แทนภาคประชาสังคมที่แท้จริงต้องเอาผู้แทนของประชาชนและภาคประชาสังคมจริงๆมานำเรื่องการสร้างสันติภาพ
อืม
คนที่ถืออาวุธฟัง จำเป็นต้องฟังครับ ในการยกระดับขึ้นมาและต้องยกระดับไปสู่รัฐสภา กรอบรัฐสภาเท่านั้นที่จะต้อง พิจารณาเรื่องเกี่ยวกับการสร้างสันติภาพในปัตตานี
อืม
เพราะว่างดเม็ดเงินงบประมาณ สี่จุดเก้า แสนล้านบาท ภาษีประชาชนที่ใช้ไปทั้งหมดเนี่ย สิบแปด ปี สี่จุดเก้า แสนล้านบาทนี้
อืม
มันเป็นภาษีของประชาชนทั้งประเทศ ไม่ใช่แค่สสในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ต้องให้ความสำคัญ แต่ต้องเป็นสสทั้งรัฐสภาให้ความสำคัญกับเรื่องเกี่ยวกับการสร้างสันติภาพในพื้นที่ภาคใต้
อืม
กฎหมายต่างๆในการรองรับคู่เจรจาที่จะเข้ามาในประเทศไทย เพื่อเพราะว่ากระบวนการสันติภาพเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้ครับ
อืม
ถ้าเรายังกีดกันให้คู่เจรจาอยู่นอกประเทศ
อืม
เราจะให้เขามารับฟังคนในพื้นที่ที่มีปัญหาได้อย่างไร
อืม
ให้เขามาอยู่ที่นี่ปกป้องคุ้มครองสิทธิ์เขาว่าเขาจะไม่โดนจับ ให้เขามาคุย ให้เขามานั่งฟังด้วยกันกับคู่เจรจา
อืม
และต้องมีผู้อำนวยความสะดวกที่เป็นกลางอย่างแท้จริง อันนี้คือนโยบาย
อืม
ส่วนใหญ่นะครับของของของพรรคเป็นธรรมในพื้นที่ปัตตานีครับ
อืม อืมค่ะเห็นคุณกนวีไปปราศัยแล้วบอกว่าพรรคเป็นธรรมเนี่ยมีนโยบายเรื่องพาทหารกลับบ้านด้วยเหรอคะ
ครับ คือจริงๆเป็นนโยบายจริงๆนะครับ ไม่ใช่การล้อเล่น ไม่ใช่การพูดขำๆหรือล้อเลียนใคร แต่ว่าการ การพาทหารกลับบ้านเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น หนึ่งคือตัวผมเองเนี่ยทำงานในเวทีระหว่างประเทศและทำงานเกี่ยวกับผู้ลี้ภัย ผมยังไม่เคย ผมเวลาผมถามคนทุกคนผู้ลี้ภัยทุกคน ผู้พลัดถิ่นภายในประเทศทุกคน เขาอยากกลับบ้านกันหมด การทำงานที่บ้านเกิด Work from Hometown ก็เป็นหนึ่งในนโยบายของพรรคเป็นธรรม ที่อยากจะให้เห็นทุกคนเนี่ยสามารถใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเกิดได้ โดยใช้ทรัพยากรต้นทุนที่มีอยู่ในบ้านเกิดของตัวเองอยู่แล้ว นั่นก็เป็นนโยบายหลักๆของเราอีกปีกหนึ่ง พอมาดูเรื่องจังหวัดชายแดนภาคใต้ ดูเรื่องที่ปาตานีของเรา เราก็เห็นว่าพี่น้องทหารคือเขาต้องบอกตรงๆว่าเขามีภารกิจหน้าที่ที่สำคัญในการป้องกันประเทศ แต่ว่าที่ผมเรียนไปเบื้องต้นในเรื่องเกี่ยวว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องมีกฎหมายพิเศษต่างๆ ตอนนี้กฎหมายพิเศษต่างๆมันเยอะมากในพื้นที่ปัตตานี มันถ้าถ้าหากเราสามารถเข้าไปอยู่ในรัฐสภา เราจะกำหนดเราจะยกเลิกกฎหมายพิเศษทั้งหลาย อันนี้แหละครับจะเป็นใบเบิกทางที่จะพาพี่น้องทหารกลับบ้าน ทหารพ่อแม่พี่น้องทหารเนี่ยเชื่อผมทุกคนคิดถึงลูกหลานตัวเอง ถูกส่งมาประจำที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือปัตตานี ทุกคนกังวลหมดฮะมาทำงานภาคใต้ทุกคน มีความกังวลว่าจะเกิดเหตุอันตรายต่างๆนานา เพราะฉะนั้นถ้าเราพาทหารกลับบ้านได้ ก็หมายถึงสันติภาพจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน สอง สิ่งต่างๆทุกคนจะกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ สาม พี่น้องทหารจะได้กลับไปทำงานตามฟังก์ชันที่พี่น้องทหารมีอยู่ การป้องกันอริราชศัตรู การปกปกปกป้องทั่วชายแดนและชายฝั่งทะเลและเกาะแก่ง พี่น้องทหารจะกลับไปทำตรงนั้น นี่คือนโยบายของพรรคเป็นธรรม
อันนี้ก็น่าจะหมายรวมว่าถ้าเกิดสันติภาพเกิดขึ้น ทหารได้กลับบ้าน กลุ่มผู้ที่ต่างที่อาจจะ หลบหนีอยู่ ทุกคนก็ได้กลับบ้านเช่นเดียวกัน
ครับครับคือมันเป็นวินวินนะครับอันนั้นคือเราเรามองในมุมแบบ ในมองผลลัพธ์สุดท้ายที่จะเกิดขึ้นในปาตานีตรงนี้หลังจากสันติภาพเกิดขึ้นจริงๆทุกคนจะสามารถใช้ชีวิตปกติสุขได้ผู้เห็นต่างตอนนี้ผู้เห็นต่างเนี่ย ต้องเข้าใจด้วยว่าพื้นที่ในการแสดงออกของหลายๆส่วนไม่มีณปัจจุบัน พี่น้องที่ออกมาใส่ชุดมาลายูออกไปแสดงอัตลักษณ์ของตัวเองถูกคุกคามโดยฝ่ายโดยภาคภาครัฐโดยฝ่ายความมั่นคงโดยมีการเรียกตัวเข้าไปสัมภาษณ์การเรียกตัวเข้าไปพูดคุยทุกคนมองเห็นว่าพื้นที่ของเราไม่มีในการแสดงออกขนาดเราใส่ชุดมาลายูของเราชุดที่มีแสดงวัฒนธรรมหลายๆอย่างของพวกเราเนี่ยยังถูกคุกคามขนาดนี้ มันเลยเป็นการบีบสำหรับคนที่เห็นปัจจุบันเนี่ยเห็นว่าตัวเองไม่มีพื้นที่
อืม
ก็เป็นการระบายออกโดยการใช้แรงขับเคลื่อนโดยใช้การการใช้กำลังการใช้อุดมอุดมคติบางอย่างที่เกิดขึ้นเพราะว่าไม่มีพื้นที่หากเราสามารถสร้างพื้นที่สาธารณะให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิในการแสดงออกออกอันนั้นจะเป็นการลด ภาวะการเผชิญหน้าลดภาวะการไม่เข้าความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันและเพิ่มสภาวะแวดล้อมในการพูดคุยมากขึ้น
อืมค่ะซึ่ง นั่นเป็นนโยบายหลักๆนะคะของพรรคเป็นธรรม
ครับ
ดิฉันก็เห็นคุณไป ลงพื้นที่อย่างเช่นไปดูเรื่องโรงเรียนปอเนาะที่แว้ง
ครับ
นะคะแล้วก็มาที่ ปอเนาะพ่อมิ่งนะคะพูดถึงแล้วเนี่ยไอ้เรื่องของการศึกษาเอง ในจังหวัดชายแดนภาคใต้มันเป็นการศึกษาเฉพาะด้วยเนาะ
อืม
เราเห็นมีตาดีกาเราเห็นมีปอเนาะหรือมีโรงเรียนสอนศาสนาเอกชนที่เขาก็เรียนทางด้านของศาสนาซึ่งที่ผ่านมามันรัฐก็มีส่งเสริมอยู่บ้างแต่ว่าเท่าที่เห็นปัญหามันจะมีอะไรที่คิดว่ามันควรต้องแก้ไขแล้วก็ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ครับของพรรคเป็นธรรมเราเองเนี่ยที่นโยบายอันหนึ่งที่สำคัญคือจังหวัดจัดการตนเองถ้าพูดให้ภาษาที่เข้าใจง่ายคือการกระจายอำนาจ ในการกระจายอำนาจเนี่ยพอเราไปดูในหลายๆประเทศเรามีการศึกษาแบบเปรียบเทียบนะครับการการกระจายอำนาจในหลายๆประเทศการเริ่มต้นการกระจายอำนาจเขาจะเริ่มจากการศึกษาก่อน เราเห็นชัดเจนว่าทุกๆประเทศเนี่ยให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนบุคลากร คนขึ้นมาให้มีศักยภาพให้มีความรู้ความสามารถเพื่อจะไปพัฒนาให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมเวลาผมไปผมไปเยี่ยมที่ ที่ตาดีกาที่น้ำขาวนะครับที่แว้งจังหวัดนราธิวาสแล้วก็ไปที่ปนพ่อมิ่งนะครับโรงเรียนวัฒนธรรมอิสลามนะครับตรงนั้นผมก็ไปพูดเรื่องเกี่ยวกับการกระจายอำนาจไปดูปัญหาในเชิงโครงสร้างของระบบการศึกษาในพื้นที่ซึ่งเรามีนโยบายในการยกระดับมาตรฐานของโรงเรียนปนและตาดีกาให้สู่เทียบเท่าสู่สากลคือต้องเข้าใจว่าตาดีกากับปนเนี่ยไม่ใช่แค่โรงเรียนที่สอนหนังสืออย่างเดียว ยังสอนเรื่องวัฒนธรรม วิถีการดำรงชีวิตและศาสนาไปด้วย สอนให้คนเป็นคนดี
อืม
สอนในการเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ สอนในการใช้ชีวิตให้อยู่ในสังคมภายนอกให้ได้ คือหลาย ๆ ครั้งถูกเพ่งเล็งจากหน่วยงานความมั่นคง ว่าโรงเรียนปอเนาะโรงเรียนตาดีกา เป็นโรงเรียนที่บ่มเพาะคน
อืม
คิดต่าง จริง ๆ ไม่ใช่ ถ้าคุณเข้าใจ ถ้าภาครัฐเข้าใจอย่างแท้จริง
อืม
จะเห็นว่าโรงเรียนปอเนาะตาดีกา เป็นโรงเรียนไม่ใช่เพียงแค่เสริมองค์ความรู้ให้กับนักเรียน
อืม
แต่เสริมความเป็นคนที่สามารถเข้าไปอยู่ในสังคมต่อไปได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยให้ความสำคัญตรงนี้อย่างมาก
อืม อืมอืม
การกระจายอำนาจการศึกษา จำเป็นต้องให้คนในชุมชน
อืม
ชุมชนตนเอง บอกว่าการศึกษาแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไร แล้วเขาสามารถที่จะพัฒนาหลักสูตรที่สอดรับวิถีชีวิตอัตลักษณ์ต่างๆของเขาศาสนาของเขาได้
อืม
อันนี้แค่พื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะครับปัตตานี ยังมีอีกหลายพื้นที่รอบประเทศไทย ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆด้วยซ้ำไป ฝั่งตะวันตกที่ติดกับชายแดนเมียนมา เราก็เห็นว่ายังมีโรงเรียน โพสเทนโพสเทนโรงเรียน โรงเรียนของทางแคทอลิกเขาเกิดขึ้น เขาก็มีลักษณะของการเรียนการสอนคล้ายๆ กับโรงเรียนตาดีกา แต่อันนั้นเขาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาคริสต์
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเราก็ไม่ยอมรับ เราก็บอกอ๋อเป็นโรงเรียนของพวกพลัดถิ่น ผู้พลัดถิ่นเข้ามาในประเทศไทย ไม่เรียกเขาว่าผู้ลี้ภัยด้วยซ้ำไป
อืม
เราก็ไม่ยอมรับ แล้วก็มีชาวพี่น้องกะเหรี่ยงที่อยู่บริเวณชายแดนไทยเมียนมาเนี่ยเขาก็ไปเรียนโรงเรียนอย่างนี้
อืม
ทำไมเราไม่ให้เขาพัฒนาหลักสูตรการศึกษาให้สอดรับกับวิถีการดำรงชีวิตของพวกเขาด้วย
อืม
คือเพราะฉะนั้นนโยบายของเราครับที่เรียนไปแล้ว ก็คือเราไม่ใช่แค่พื้นที่ปัตตานี แต่ว่าสามารถพิจารณารอบประเทศได้การศึกษา อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราสามารถที่จะทำให้เกิดการกระจายอำนาจอย่างแท้จริงเกิดขึ้น
อืมค่ะแล้วก็เรื่องของการกระจายอำนาจเรื่องจังหวัดจัดการตนเองเห็นไปพูดถึงเรื่องของคนสร้างเมืองที่แว้ง
ครับครับ
นะคะเราไปเห็นอะไรที่เกิดขึ้นที่แว้งบ้างแล้วก็เรื่องของบางทีในสามจังหวัดเนี่ยเขามีแต่เราเขามีศักยภาพมีฐานทรัพยากรมีเออจริงมีคนเก่งๆด้วยนะคะ
อืมครับครับ
เรามองเห็นอะไรในเรื่องเหล่านี้ที่มันจะผลักดันหรือว่าเชื่อมโยงคนกับการพัฒนาได้บ้างคะ
ครับคือคนเนี่ยศักยภาพของคนเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าประหลาดนะผมผมมองว่าเป็นสิ่งที่แบบมหัศจรรย์น่ะ
อืม
คือคนเราสมมุติเขามีรากของเขาเนี่ย
อืม
ยึดติดอยู่กับพื้นที่ของเขา เขาจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะใช้องค์ความรู้ของเขา องค์ความรู้วิธีการดำเนินชีวิตของพวกเขาเนี่ยเป็นคล้ายๆปราชญ์ชาวบ้าน
อืม
เขารู้ว่าต้นไม้ต้นนี้หมายความว่าอะไร ต้นดาหลาวันนั้นผมไปที่ฮาลาบาลา ต้นดาหลาต้นนี้ทำไมเขาเรียกว่าดงดาหลามีกี่สี อะไรเขามีสีเดียว จริงๆมีห้าสี
อืม
ดาหลาที่เขาเขาใช้กินข้าวยำอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันต้องใช้องค์ความรู้ของคนในพื้นที่ ไปที่แว้งก็ไปเจอปราชญ์จริงๆผมเรียกว่าปราชญ์ชาวบ้าน แต่เขาบอกอย่าเรียกผมว่าปราชญ์เลย ผมเป็นคนที่เกิดและโตที่นี่ ศักยภาพของผมก็เป็นแค่คนรู้แคบๆอยู่ในพื้นที่ของเขาเอง แต่จริงไม่ใช่นะครับ